เป็นแนวทางในการดูแลคนใกล้ชิดครอบครัวของเรานั่นเอง แต่อาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ ใครก็ได้ที่เราให้ความรักความเคารพเอาใจใส่ ก็คือคนในครอบครัวเช่นเดียวกันนะคะมาฝั่งด้านต่อมา เลยค่ะ
Umbrella here for the English guide is over there after the tour you
สำหรับด้านนี้เรานำเสนอถึงการอบรมเลี้ยงดูบุตรให้เป็นคนดีค่ะ สะท้อนผ่านภาพงานแกะสลักนะคะ คุณพ่อคุณแม่ดูแลบุตรนะคะ ชี้แนะแนวทางที่ถูกที่ควร เด็กเติบโตขึ้นมาก็เป็นคนที่ดีและมีคุณภาพในสังคม มาฝั่งด้านต่อมาสื่อถึงการดูแลคู่ครองให้มีความสุขกายสบายใจ สะท้อนผ่านภาพงานแกะสลักภรรยาป้อนหมูกระทะให้กับสามี มันหมูกระทะไหมคะภรรยาดูแลสามี เมื่อภรรยาท้องสามีก็ดูแลภรรยานะคะ เป็นการมอบความรักความอบอุ่นให้กันและกันนะคะมาฝั่งด้านต่อมาท่านขยับมาตรงนี้เลยนะคะฝั่งด้านต่อมาค่ะเรานำสื่อถึงการมุ่งมั่นทำงาน